ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยแขกรับเชิญของเราขออนุญาตเรียกว่าคุณบีนะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะได้
เรียกชื่อ
คุณบี
ค่ะ
เล่น
ได้ค่ะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้วันนี้คุณตุ๊กตาเขาจะแบบว่าเรียบร้อยเป็นพิเศษนะฮะฝากเนื้อฝากตัวคุณบีแบบนี้เลย
ค่ะ เป็นหญิงไทยใจงามค่ะ
อื
รักเด็กกว่าต่ำกว่าสิบแปดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ม <laughs> รวมถึงยังมีอีกหลายคนที่อยากฝากเนื้อฝากตัวคุณบี
ใช
ค่ะ
นะค่รับ
เนาะอาชีพนี้ดูน่าน่าจะมีความสุข
ใช่
อืมมีความสุขมากค่ะเป็นอาชีพที่สนุกมาก โดยเฉพาะเวลาที่ลูกค้าอีเมลมาหรือว่าโทรมาขอบคุณเราอะค่ะว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เจอคู่แล้วนะเดทกันทีเก้าชั่วโมง
อืม
คือเรามีนะคะ นัดให้ทานอาหารเที่ยง
อ่า
อืม
ลากกันไปถึงอาหารเย็น
ครับ
แล้วตอนเช้า feedback เราว่าเฮ้ยพี่ไม่รู้พี่ทำลายสถิติหรือเปล่า
อืม
แต่เมื่อวานพี่เดทกันเก้าชั่วโมงเนี้ยเราดีใจมาก
จริงเหรอ
มีมีมี
ดีจังเลยฮะ
มี
รู้จักรายละเอียดในการที่อยากจะหาคู่รักก่อนนะคะว่าอันดับแรกเนี่ยคือต้องทำอะไรก่อนเหรอ
ครับ ใช่ต้องมีเคสตัวอย่างไหมฮะต้องมีแบบว่าตัวอย่างไหมฮะว่าแบบว่าสมมุติถ้าเกิดเราเป็นคนที่อยากจะหาคู่รักอยากจะหาความรักเนี่ยเข้ามาหาคุณบีอันดับแรกคุณบีจะต้องทำอะไรกับเขา
อ๋อนั่นน่ะสิ ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะก็คือสามารถติดต่อเราโทรหาเราโดยตรงได้หรือไม่ก็
ครับครับ
ค่ะ
ติดต่อผ่านทางหน้าเว็บ
อ่
คือถ้าทาง
อืม
า
หน้าเว็บเนี่ยเราก็จะมี staff โทรกลับไปก็
ค่ะ
อ๋อ
ก็สัมภาษณ์เบื้องต้นทางโทรศัพท์ ถ้าเกิดว่า
อืม
เข้าข่ายในกลุ่มลูกค้าเราเพราะเราต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเราเลือกว่าอย่างน้อยต้องจบปริญญาตรีขึ้นไป
ครับ ครับ
ต้องคือต้องมีการงาน ก็ก็แล้วก็สุขภาพจิตอะไรทุกอย่างเรื่องการเงินประวัติอาชญากรรมไม่ได้
คือต้องมีโปรไฟล์ทุกอย่างประวัติ
บีเช็คจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยต้องเซ็นรับเงื่อนไขและสัญญาว่า
อ๋อ ครับ
สิ่งที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องพูดเป็นความจริงเหมือน
ที่สมัครตอนแรกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเจอคุณบีแค่กรอกข้อมูลต่าง
เอ่ออย่างนั้นไม่เรียกสมัครเขาเรียกติดต่อเข้ามาเพื่อให้เราสัมภาษณ์รอบแรกว่าว่าเขามีคุณสมบัติที่จะมาใช้
ๆติดต่ออ่าติดต่อ ครับ
service เราไหมถ้ามีเราจะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์
อืม อ๋
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเราเราก็จะแบบว่าขอโทษนะคะอาจจะยังไม่พร้อมในตอนนี้เอาไว้โอกาสหน้าให้ทางคุณพร้อมก่อน
อ โอเค ได้ครับ งั้นผมสามารถตอบแทนคนข้างๆผมคนนี้ได้นี้จบปริญญาตรีแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะฮะมีการศึกษาผ่านครับแล้วก็พฤติกรรมใช้ได้ครับผ่านนะฮะ
ใช้ไปซื้อโอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แล้วก็ประวัติเรื่องการเงินผ่านครับ
ค่ะ
สมมติโดนโดนคนอื่นโกงมานี่ ได้ไหมฮะแต่ไม่เคยไปโกงเขา
ได้ค่ะได้ได้
ได้ครับผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เนี่ยสามารถผ่านขั้นตอนแรกได้
ค่ะ
มาเจอคุณบี
อ่ะสมมุติว่าเอางี้นะคะระหว่างที่ตุ๊กตาจะเป็น case study หรือว่าตัวอย่างเนี่ย
อ่า
คุณผู้ชมทางบ้านต้องการโทรเข้ามาแบบว่าสอบถามพูดคุยกับคุณบีนะคะเพราะว่าสนใจเหลือเกินก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะตุ๊กตาติดต่อไว้ที่หน้าเว็บสมมุติหน้าเว็บคุณบีปุ๊บ
อืมค่ะ
เออ อยากหาคู่ค่ะอ่าบอกชื่อบอกนามสกุลอะไรเรียบร้อย
เราจะมีแบบฟอร์มเราเรียกว่า get started form นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีธงไทยนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเว็บนี้มีแต่ภาษาอังกฤษเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเพราะว่าต่างเรามี
ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าต่างชาติเรามีมาจากทั่วโลกถ้าอยากดูเป็นภาษาไทยคลิกธงไทยบนขวา
ครับครับ
อ่า
ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
นะคะก็จะเป็นภาษาไทย
ค่ะ
แต่ตอกกรอกเป็นภาษาไทยได้
เออไม่ได้
แต่ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษโอ
ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษใช่แต่ว่า
เพราะว่าคุณจบ้ปริญญาตรีนี่
แม่ใช่
เออใช่เพราะข้อมูลที่กรอกมันง่ายๆก็แค่ชื่อนามสกุลเบอร์โทร
ค่ะ เพศอะไรอย่างนี้
อ่า
เออง่ายๆต้องกรอกได้
อ่ะสมมุติตุ๊กตากรอกครบหมดแล้ว
ผ่านละ
เสร็จแล้วเราก็จะมีทีมงานโทรกลับไปสัมภาษณ์คุณตุ๊กตาว่าคุณสมบัติตรงกับที่จะมาเข้ามาเป็นลูกค้าเราไหม
ครับ
คุณสมบัติอะไรบ้างคะบอกมาเลยค่ะ
เนี่ย
ก็อย่างที่บอกก็คือว่า
อย่างที่บอก
คุณจะต้องโสดถูกไหมคะ
อ๋อโสดโสดมานาน
โสด
โสด <laughs> จบปริญญาตรีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะจบแล้วค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่ล้มละลาย
ไม่เคยค่ะ
ไม่มีอ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะไม่เคยล้มค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ที่ออฟฟิศ
เดินมาต๊บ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 เข้ามาถึง
อ่า อ่าเข้าออฟฟิศมาแล้วปึ้ง ทำยังไงต่อคะ
โอ้เดี๋ยวเราลืมบอกไปเราต้องบอกคุณตุ๊กตาว่าตอนที่มาสัมภาษณ์กรุณานำสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียน
อื
อืม
บ้านสำเนาวุฒิการศึกษาทั้งหมด
ม ค่ะ
ตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปเพราะบางคนจบปริญญาเอก
ค่ะ
เป็นหลักฐานยืนยัน
เป็นหลักฐานยืนยันว่าจบเพราะว่าลูกค้าเราจบปริญญาตรีโทเอกเมืองนอกเยอะ
อืม
คือมีหมด
มากนะคะ มีหมด
อ่า
ดังนั้นคุณจะมาเคลมเฉยๆไม่ได้ว่าคุณจบ
จบ
ที่เมืองนอกมาเราไม่เชื่อ
อืมต้อง
ต้องมีหลัก
ต้องเอามาด้วยต้อง
มี
ฐาน
แล้วก็ รายละเอียดที่ทำงาน
ค่ะ
ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเอาหนังสือรับรองจดทะเบียนบริษัท
ครับ ครับ
นามบัตรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอามาให้หมด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อืม
พอคุณตุ๊กตามาถึงเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์โดยที่มีแบบฟอร์มสัมภาษณ์ของเราประกอบกับเอกสารของคุณตุ๊กตา
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะสัมภาษณ์เป็นข้อ
อ่ะสมมุตินะคะว่าตุ๊กตามาพร้อมกับเพื่อนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยรับหา
อืม
ๆค่ะ
คู่ให้เพศที่สามด้วยไหมคะ
รับค่ะ
โอ
โอ้้
หลายๆคนดีใจ
บีจะบอกว่าเพศที่สามเป็นเพศที่ที่ที่กลุ่มลูกค้าที่มาใช้ service เรานะคะเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จมากมาก
อ๋อ
มาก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 
ชายชายหรือว่าหญิงหญิงคะ
ครับผม
ชายชายชายหาชายสิคะ
ค่ะก็อยากรู้ว่า
อ๋อเรามีเรามีทั้งคือเราเรียกเราเรียกว่า passive กับ active
โอเค
ค่ะ
คือไม่ทราบทราบไหม passive ก็จะเป็นฝ่ายเป็น gay queen
อ่า
อืม
อ่าอย่างนี้ก็จะเป็นอ่
เกย์
คือ
าอ่า
คิงควีน
ผมเข้าใจที่คุณตุ๊กตาถามคือหมายถึงว่ามันจะมีทั้งเกย์แล้วก็เลสเบี้ยนแล้วในส่วน
ใช่ใช่ใช่
ใช
ของเลสเบี้ยน่มีไหม
อ๋อเรารับหมด ทอมดี้เลสเบี้ยนเรามีหมดเรา
มี
อื
มีหมด
อ่าครบถ้วน
ม
ใช่จริงๆตอนนี้เราขอประกาศเราหาทอมเพิ่มด้วย
โอ้โหพี่ทอม
เพราะเรามีโปรไฟล์ฝ่ายหญิงที่มองหาฝ่ายทอมที่ดีๆเยอะมาก
ครับ
ทำไมคะผู้ชายในโลกนี้ขาดแคลนเหรอคะถึงไปหันพึ่งกันหมดเลย
อ๋อ ก็เขาไม่ชอบนี่นะเขาชอบ
ไม่เออใช่มันมันเรื่องแบบนี้นะคะมันมันเรามันจำกัดไม่ได้
เป็นเรื่องของจิตใจ
ครับ
อ๋อ
ใช่เพียงแต่ว่า เรามีทั้งเรามีทั้งชายหาหญิงหญิงหาชายแต่เรากำลังจะบอกว่าเราเป็นศูนย์กลางให้ชายหาชายด้วยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อืม
หญิงหาทอมคือ
อืม
แล้วแต่คุณจะชอบ
เรา แล้วแต่คุณจะชอบ
แล้วเปิดโอกาสเปิดกว้างความรักไม่มีพรมแดน
ถูกต้อง
อ่า แล้วยังไงต่อคะอ่ะสัมภาษณ์กรอกรายละเอียดหลักฐานส่งแล้วเนี่ยอยากรู้
มาเจอแล้วมาเจอตัว
ได้ไปจริง
เราก็จะถามตั้งแต่ จบอะไรมาประวัติที่บ้านเป็นยังไงพี่น้องกี่คน
อ่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
ค่ะ
อะไรนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการมีรถขับไหมสุขภาพดีไหม
ค่ะ อ่าทุกอย่าง
อ๋อ
ถามทุกอย่างถาม
ดีหมด perfect หมด
ถามเกี่ยวกับตัวคุณตุ๊กตาก่อนใช่ไหมคะแล้วมาถามเรียกกับคู่คุณตุ๊กตาว่าอยากเจอแบบไหน
ว่า
เอออันนี้แหละ
อ๋อสเปคเหรอคะ
ใช่ใช่
อ่ะสมมุติว่าคนนี้เขาผ่านหมดเลยฮะทุกอย่างดีหมด
โอ้
อ่าก็มาเรื่องคู่คุณตุ๊กตา
อืม
ค่ะ
แล้วอยากเจอแบบไหน
สเปคเหรอคะเอาเอาสเปคแบบว่ารูปร่างหน้าตาหรือว่านิสัยคะที่
ทั้งเราถามทั้งหมด
ทำทั้งหมดเลยเหรอ
ตั้งแต่อายุศาสนาการศึกษาสีผิวหน้าตาไทยเชื้อชาติเราถามหมด
อ๋อ ก็จะต้องไม่เกินอายุไม่เกินสามสิบห้าปีนะคะ แล้วก็ต้องสูงหล่อผมยาวผิว
ผมยาว <laughs> จริงเหรอคะ
ผมอ้าวที่ฉันชอบผู้ชายผมยาวฉันผิดด้วยเหรอเออฉันชอบผู้ชายผมยาวแล้วก็แบบว่าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เที่ยวอา
เออ
อ่าฮะ
บอบนวดได้แต่ต้องบอกความจริง
เออห้ามโกหก
ห้ามโกหก
เอ้ยเรามีผู้ชายที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ
อืม
เรามีเรามีเรามี
มีใช่ไหมครับมีมีมี
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่คนรักษาสุขภาพ
ใช่ไหมคะต้องเป็น
อ๋อ
ใช่
หนุ่ม healthy อะไรอย่างนี้
สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคนที่เข้ามาหาคุณบีหรือว่าคนที่เขาต้องการ
ค่ะ
จะถูกเก็บเป็นข้อมูล
ใช่ค่ะ
หมดเลย
ใช่ใช่คือหลังจากที่เราคุยกับคุณตุ๊กตาเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านคุณตุ๊กตาเองด้านคู่ทีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงในการใช้
อืม ครับ
service เราว่าคุณตุ๊กตาจะทำอย่างนี้ได้นะห้ามทำอย่างนี้นะ
มีอะไรบ้างครับ
โอ้
ห้ามก็คือห้ามเอาเรื่องราวเกี่ยวกับคู่เดทของเราไปไปเที่ยวโพสต์ไปเที่ยวบอกใครต่อใคร
ไปเมาให้เพื่อนฟังก็ไม่
โอ
ไม่ได้ไม่
ได้
้
ได้เพราะว่าเราจะมีกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงอย่างคุณตุ๊กตาเป็นคนมีชื่อเสียงก็คงไม่
ครับ
อ่า
ชอบจะให้ใครเมาส์
โอ้ยเนี่ยไปเด็ก
ค่ะ
อย่างเงี้ย
กับอุบลวันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ไม่
โอ้
แม
ได้เราห้าม
ยกินมุมมามตะกะมาก
ว
ไม่ได้เพราะเรามีกลุ่มที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในด้าน
ค่ะ
คนที่อยู่หน้ากล้องหรือคนที่อยู่ในเป็นกลุ่มนักธุรกิจ
ครับ
คือเขา
เยอะจริงๆ
ใช่
ผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ใช่
คือคนเหล่านี้จะทำงานหนักมักจะไม่เจอคนอื่นหาคู่ยากเขา
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งไม่ไม่อยากจะจีบเด็กๆในออฟฟิศ
เลยต้องมาใช้บริการด้วย อืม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 
โอ้ยมันดูแบบนี
ใช่ไม่ดีไม่ดี
กิน่ไก่วัด
อ่าไม่ได
อื
อ่ะก่อน
้
ม
ที่จะมาถาม แบบเรื่องราวนะครับมีคุณผู้ชมนะจากอยุธยานะครับโทรมาพูดคุยด้วยนะครับคุณนิวัฒน์สวัสดีครับ
คุณนิวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนิวัฒน์ครับ
คุณนิวัฒน์
คุณนิวัฒน์เออ หลุดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณนิวัฒน์โทรเข้ามาใหม่นะคะแต่ตุ๊กตารู้ว่าคุณนิวัฒน์โสดอยู่ค่ะ
ใช่ อ่า
ถึงโทรเข้ามา
โทรมาได้เลยนะคุณผู้ชมอาถามต่อครับคือเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
มีสงสัยนิดนึง
อืม
อืม
ตอนที่บอกว่าสเปคของฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยบอกว่าสีผิวชนชาติทุกอย่างมันดูเป็นรูปธรรมหมดเลยฮะ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเกิดแบบเราไม่มีสเปคขนาดนั้นอ่ะผมไม่มีสเปคสมมติเป็นผมบ้างละ
อืม อ่า
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
คุณต้องมีแหละคุณจะชอบแบบว่าตาเหล่หู
เอาแต่มันไม่